มือสองมือสาม
สวัสดีนะครับ ยะ เดี๋ยวมาโกดังเสี่ยคริสหน่อย วันนี้มันได้ธุรกิจใหม่นะฮะ แต่ทำนานแล้วธุรกิจนี้
ธุรกิจมืด
<laughs> ซื้อไข่สดมาคัดนะฮะ คัดไซส์
ธุรกิจมืดทำกลางคืน
นั่นแหละ ขยันด้วยเนาะสองคนเนาะ โอ้ได้พัดลมใหญ่อย่างนี้ก็สบายเลยอ่ะ
นี่ไม่ติดเอ
อืม
เอ็ดดี ปีหน้าเสียตามจับปากร้อยห้า ใช่ไหม
เกี่ยวยังไงเต้เนาะ เจอเขาล้มเนาะไปแล้วอื้ออื้อ
โอ้ โอ้พี่เห็นเก้าสามวิ่งยัง
<laughs> ยังเลย
เก้าสามเกอ่ะเจ้าของอู่
ไม่ช่องช่องช่องพี่เยชื่ออะไรนะ
พี เค เอ็ม ไทยสาม
บีเคเอ็ม เข้าไปดูครับ เดี๋ยว เข้าไปศึกษานะครับ ช่างนะ เคยเห็นแต่ใน TikTok นะ ตอนนั้นดังมากครับที่ทำวิน วินรถนะ ทุกวันนี้มาดัง ชิครถเกี่ยวนะครับ ขยายปากรถเกี่ยวนี่เห็น งานเขาเยอะเลย จุดจัด ปีนี้เมื่อไรจะได้ลองเนาะอยากอยากดูจนนี่
เขา
ว่าสเต็ปจวดมันจะเป็นยังไงเนาะ
มีงานบอกด้วย ขอขอลองก่อน
<laughs> ไม่รู้จะมีไหมเนี่ยปีนี้
นับรังก็ได้
ถ้าปีเนี้ยปกติมันจะได้เกี่ยวแล้วพี่ไถไว้เยอะอยู่ โคกใหญ่อ่ะ
ขอลองก่อนได้ไหมก่อนไปอ่ะ
อืม นึกอยากดูเนี่ยอย่างให้สเต็ปจวดอ่ะ ก็ความอยากอยากได้เลยนะถ้าปีหน้าเนี่ย แต่เห็นเขาจวดได้อ่ะ <laughs>
เวลาแค่ สิบกว่าวันอ่ะถ้าไม่จวดอ่ะเรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ทันคนอื่นหรอกว่า
นั่นแหละ
เดิมอ่ะเกี่ยวได้
เกี่ยวได้แต่มันนานหน่อย
เงียบเงียบเงียบถอยเงียบเงียบเงียบถอยเสร็จ
ไปเรื่อยๆ <laughs>
เกี่ยวเกี่ยวถอยก่อน
ตากิน สนุกไหมขี่รถเนี่ย ตอบ <laughs> ตอบดูสิ อาบน้ำแล้วเขาไม่ให้ลงเนาะ ว่าเอ้ยรถไม่สมคนเลยนะดูอะ
รถนอ
อืม ไม่ใครสดเอามาจากไหน
เฮ้ย นี่ลองบดเถอะ
ฟาร์มเขาเอามาส่งปะ
ความสุข
มันมีกี่ไซส์โอ้ หกไซส์เลยนะ
แรง
เงือบ เนี่ยไซส์หกนี่น่าจะน้อยนะครับ นานๆทีจะมีเพลงหนึ่ง
นี่
<laughs>
อันนี้มุนนี่
อ่า เบิกก็เบิกเบิกก็เบิก
อากิลังมันเจนลังบัดเฮย
โอ้ มันมืดเนาะ มาทางนี้ยิ่งจะมืดเลย โอ้รายได้น่าจะดีอยู่นะธุรกิจใหม่ สบายสบายทำตอนเย็นครับเวลาว่าง อย่าปล่อยเวลาว่างให้ ไม่เป็นประโยชน์แต่ไทยสิคริสได้ตัวเอง
มีอะไรทำทำหมด
<laughs> ดีกว่าอยู่ว่างๆนะครับ
ไปห้าเก้าสิบเอาไป
อืม
สองของเราเองนะ
นั่นแหละ มีแล้วเนาะ ยี่ตอนนึกว่าเออมาส่งอะไรตอนนั้นน่ะที่ซีคริสสายลง
อืม
อืมไม่ลง
ดูเดอร์ไข่
อืม พ่อพามาคัดไข่เนาะ โตไปจะคัดเป็นน่ะ <laughs> ไปไหม โอ้กินด้วยคริสกินด้วยเนาะ
ไปด้วยแล้ว เดอร์ไข่เท่ไหม
อืม ทำสองคนพอดีเนาะ
การคอนตึก
อืม
คนผู้ชมนั่งดูหนึ่งคน
คนให้กำลังใจเนี่ย ตบมือด้วยพากิน อ่ะเปาะเก่งไหมกระเปาะ <laughs> ถูกใจ ต่อไปแน่นอนพากินโดนอย่างนี้แหละ มายืนคัดไข่อย่างนี้แหละ
ขับรถขับรถสองล้อ
สิบสองแล้ว
พรุ่งนี้ก็อุบล
ไปอีกละ โอ้ยออกสิบสองล้อมาคุ้มมากเลยเนาะ มีงานตลอดเลย
เรื่อยๆ
อืม รายได้ถือว่าดีครับ สุดจัดไปเลย
เป็นยังไง
สิ เสียก็ไปด้วยนี่
ว่าจะให้ไปด้วย
เดี๋ยวเราไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
ไป